สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร พา เอฟ ซี มา เอ่อ นั่งบรรยากาศในสวนนะคะ มาดูบรรยากาศในสวน เพราะว่า ย่าหน่อยจะมาบอกให้เอ่อ เอฟ ซี เล่าให้ เอฟ ซี ฟังวันนี้ ย่าหน่อย ก็จะรอส่งหลานมิเกลมังกร ไป พิษโลกนะคะ แต่ว่า วันนี้จะไปนอนบ้านตาบ้านยายของ มังกรมิเกล พรุ่งนี้ก็น่าจะไปพิษโลก ย่าหน่อยก็เลยรอส่งหลานนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ย่าหน่อยก็ อดที่จะขอบคุณย่านกไม่ได้นะคะเขาขอขอบคุณย่านกเป็นทางการนะคะ วันนี้ ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณย่านกและปู่คม ที่ให้ความกรุณาเมตตาหลานนะคะ จะไป พัก อยู่บ้านคุณย่านก แล้วก็ขอบคุณที่คุณย่าย่านกที่มีความเมตตากรุณา อำนวยความสะดวกให้หลาน ทั้งสอง ให้หลานทั้งสองเอ่อ แล้วก็ให้ความอุปการะ หลานทั้งสอง ได้ความสะดวกสบายนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยว่า ย่าหน่อยขอขอบคุณแทนหลานๆ ที่จะไปอยู่กับคุณย่านก คุณย่าทิพย์ คุณย่า แล้วก็คุณปู่โคม ก็ขอพึ่งใบบุญ ท่านทั้งสามอยู่ทางนั้น ลูกหลานก็จะไปอาศัยพึ่งบางใบบุญบารมีของย่านก ย่าหน่อยก็เลย มาขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ จะลืมเสียไม่ได้คือ ช่วงบรรยากาศ สงกรานต์ปีนี้ ช่วงสงกรานต์ปีนี้ย่าหน่อยก็จัดวันสงกรานต์รวมญาติ ก็ ขอขอบคุณที่ให้พระพุทธเมตตามา ประดิษฐานอยู่ที่ บ้านไร่ริมธารหน้านาย่าหน่อย วันปีนี้เป็นพิเศษมาก ญาติญาติทุกคนก็ได้มาส่งน้ำ แล้วก็ได้มีความสุข แล้วก็ เพราะบุญบารมีของย่านกที่ให้มา ย่าหน่อยก็เลยได้ ทำ วัน สงพระพุทธเมตตา ญาติญาติก็ได้มา ญาติๆก็ได้มาส่งน้ำคนแก่คนเฒ่า แล้วก็ผู้สูงวัยตาม ตามลำดับญาตินะคะ เอฟ ซี แล้วก็ ขอบคุณไว้ณตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่มีน้ำใจเมตตากรุณาเมเด มาตลอดย่าหน่อยก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ตรงนี้นะคะเพราะว่า ย่าหน่อยซึ้งในน้ำใจเพราะว่าวันนี้ หลานทั้งสอง ก็จะได้ไป ปู่ซ้ำย่าหน่อยก็ รักและคิดถึงอยู่แต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่เนาะ ลูกทุกคนย่าหน่อยก็ให้เกียรติให้การตัดสินใจของเขาเองเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี บางท่านก็เป็นห่วงว่า สงสารย่าหน่อย ก็ขอขอบคุณและ ที่มีความ เข้าจิตเข้าใจของ เข้าอกเข้าใจของย่าหน่อยนะคะแต่ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณไว้นะตรงนี้ด้วยแต่ย่าหน่อยก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่าลูกทุกคน ลูกหรือหลานก็แล้วแต่นะคะย่าหน่อยก็ให้การตัดสินใจของเขาเอง เพราะว่าการทำมาหากินมันก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่า มี เอฟ ซี หลายๆท่านก็เป็นห่วงว่า สงสารย่าหน่อยย่าหน่อยก็ขอขอบคุณไว้นะตรงนี้ แล้วก็ ด้วยความมี น้ำใจที่เข้าใจ ของผู้เฒ่าเนาะ คนแก่คนเฒ่าสูงวัยอย่างย่าหน่อยปู่สำ ก็รักอยู่แต่ว่ามันก็ต้องทำมาหากินเนาะลูกๆหลานๆก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปในทาง ที่ดีย่าหน่อยก็ ต้อง สนับสนุน ลูกหลานนะคะ เพราะว่าลูกหลานเขาก็ต้องไปทำมาหากินแล้วก็ต้องสู้ชีวิตเนาะทุกคนก็ต้องสู้ชีวิต ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ ไปทางโน้นก็ ย่านกก็ให้การต้อนรับอย่างดีย่าหน่อยก็ อบอุ่นใจมากค่ะอบอุ่นที่สุดเลยและขอขอบคุณมากๆที่ให้ความเมตตากรุณาไม่ ย่าหน่อยก็ได้ ขอ ขอพูดด้วยความเต็มใจว่า ย่าหน่อยก็ อบอุ่นแทนลูกหลานเนาะ ก็ให้หมิงมีดีแล้วก็เขาตัดสินใจเอง จะไปจะมาก็แล้วแต่ลูกๆหลานๆนะคะแต่เราก็อยู่เบื้องหลังเราก็ต้อง เอ่อ เราก็ต้อง ให้กำลังใจเนาะ เอฟ ซี ให้กำลังใจเขา แล้วก็วันนี้ย่าหน่อยก็จะได้ส่งหลาน นะคะ ส่งหลานขึ้นอ่า ส่งหลานขึ้นรถปู่สามก็ไม่ได้ไปไหนรอหลาน รอหลาน รอส่งหลานขึ้นรถ แล้วก็ต่อไปย่าหน่อยก็จะอยู่กันสองตายาย แล้วก็จะมี อ่าผอ.วิทยา น้องนุชหลานๆอยู่ทางนี้ก็ให้กำลังใจกันทุกคนนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราก็ดูแลกันตามพอสมควรนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่กันคนละที่แต่ก็ว่า มาให้กำลังใจย่าหน่อยอยู่ตลอด ทุกๆคน ข้าวปลาอาหารลูกๆเขาก็ดูแลอยู่ แล้วก็ย่าหน่อยก็เลย เอ่อ ทำใจทำใจว่าให้ลูกไปทำมาหากินเนาะ แล้วก็ ย่าหน่อยก็ไม่มีอะไรที่จะพูดก็ขอเอ่อ เอ่อเล่าให้ สู่ เอฟ ซี ฟังนะคะ เพราะว่าการไปการมาย่าหน่อยมีความรู้สึกยังไงปู่สามีความรู้สึกยังไงย่าหน่อยก็ที่ที่เราเล่ามาก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละเพราะว่า ย่าหน่อยก็ทำใจมานานแล้วเพราะว่าลูกๆ เอ่อเขาก็เติบโตมาด้วยการ เอ่อ ไป นู่นไปนี่เขาก็ไปไปตั้งแต่เขาไปเรียนมานะคะ ตั้ง ย่าจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เขาไปเรียนเอ่อ จบมสามแล้วเขาก็ไปต่อ ต่อเขาก็เรียนยาวเลยเขาก็ไม่ได้ค่อยอยู่บ้านเจ้าคน ก็ย่าหน่อยก็อยู่กันสองคนก็จนชินแล้วนะคะ ลูกสามคนเขาก็ไปเรียนเรียนกันหมดเนาะ ย่าหน่อยก็ชินชินแล้วนะคะชินบ้าง ห่วงบ้าง ห่วง เป็นห่วงอยู่ห่างๆ เป็นห่วงอยู่ห่างๆประมาณนี้แหละค่ะแล้วเราก็สนับสนุนเขา เขาไปร่ำไปเรียน จนมาแต่ไหนแต่ไรย่าหน่อยก็ชิน จนทุกวันนี้แหละ ย่าหน่อยถ้าถึงเวลาเขาจะไปย่าหน่อยก็ต้องให้กำลังใจเขา เราเราก็ไม่กล้าไปห้ามชีวิตของเขาเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ย่าหน่อยก็ไม่มีอะไรย่าหน่อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจย่าหน่อยมาตลอด ก็ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจ ว่าเป็นห่วงย่าหน่อยนะคะ ย่าหน่อยก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ เอ่อย่าหน่อยก็อยู่ด้วย สวยงามไหมคะชมสวนด้วยนี่ กลางวันนี่นะคะเห็น เอฟ ซี ย่าหน่อยก็พา เอฟ ซี ชมสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกถึงเวลานี่ย่าหน่อยก็จะไปส่งหลาน ขึ้นรถ นะคะ สามแสบสามแสบนะคะสามแสบก็จะอยู่กับย่าย่าก็เลี้ยงดู ดูแลเขาดีเพราะว่าสามแสบสามแสบนี่เขาก็ติดย่านะคะ สามแสบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกไอ้ ซูต้าปากแปรมาให้นะคะปากแปรปากแปร ปากแปรซูต้า ไปไหนสลับไปเที่ยวไหนไกลเนาะกลางวัน เดี๋ยวจะจะเรียกมาให้ เอฟ ซี ดูนะคะปากแปรปากแปรไปไหนเนาะ ไปเอิ้นหมาปากแปรมาเนี่ยให้ให้เนี่ย ใส่ละ ไหนปากแปรปากแปรมาหาย่ามามามา มามา มานี่มา มานี่มานี่มา ปากแปรปากแปร มา ซูต้าซูต้าอยู่ไหน ซูต้าซูต้า ซูต้า ไปไหนไปไหน ปากแปรปากแปร เอ้ยปากแปรมาเนี่ย บางท่านอาจจะคิดถึงปากแปรนะคะปากแปรมากินกับย่ามา มากินย่ามา อ่ะ กินปิ้งไก่นะคะ เอฟ ซี ปากแปรชีต้าชีต้ามาหาย่าหน่อยเร็ว ทุกท่านนะช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูย่าหน่อยก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ปากแปร นี่ ปากแปรเอ้ย ไปไหนแล้วกลางวันเขาไปเที่ยวนะคะ เอฟ ซี เขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้รวมตัวกัน ชีต้าชีต้า พากันไปรอดที่ไหนเนาะ อ้วนนะคะอ้วนมากเลย อ้วนมากเลย ไม่ได้ผอมอย่างที่ นี่ได้นี่ ย่าหน่อยเลี้ยงอ้วนดีดีนี่ อ้าวอ้าวอ้าวเนี่ย อ้าว อ้าว อ้วนมากนะคะ เอฟ ซี ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ซีต้ากับซูก้า ก้าไปไหนเนาะซีต้าไปไหนเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว เกียร์เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยบ่นี่ เห็นไหมล่ะ เอิ้นมาเอิ้นมา ไปอยู่บ้านเมเดเขาจะหนีฝาแล้วไปเฝ้าเขาอยู่ปกติก็ไม่เฝ้านะคะ เห็นเขาเตรียมของขึ้นรถแล้วก็ไม่อยู่เลย เห็นเขาเตรียมของขึ้นรถแล้วก็ไม่อยู่ ไปยืนเฝ้าอยู่หน้าร้านนู่น ต่อไปก็จะอยู่กับย่าสองคน ไปไหนก็ไปด้วย คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ นะคะ